สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกท่านนะครับ ที่นักเทรด 99% นั้นเป็นผู้แพ้เพราะว่าเขาประเมิน สิ่งนี้น้อยเกินไปนะครับนี่ผมได้ เอากราฟนี้นะครับไปเจอมาแล้วก็อยากจะ ชี้ชวนให้ท่านดูครับว่าทำไมนักเทรดส่วนใหญ่ถึงเป็นผู้แพ้นะครับ ได้ไอเดียมาจากนี่นะฮะทวีตของคุณสตีเวนโกลสไตน์นะหรือโกลสตีนสักอย่างนะ เขาบอกว่านะฮะ นักเทรดมือใหม่เนี่ยส่วนใหญ่นะมักจะ ล้มเหลวในการ ตระหนักรู้ว่านะฮะ การเทรดนั้น มันต้องใช้ทักษะนะครับ การเทรดนั้นต้องใช้ทักษะนะครับ แล้วก็มักจะนะฮะมักจะประเมินระดับทักษะที่แท้จริงของตัวเองนั้นสูงเกินไปครับ แล้วก็ มองโลกแง่ดีเกินไปครับ ในการประมาณการว่า ต้องใช้เวลานานเท่าใดในการพัฒนาทักษะของตนครับ ดังนั้นเนี่ยศัตรูนะครับหรือว่า อุปสรรคของนักเทรดมือใหม่นั้น มี2ด้านนะครับก็คือ ทั้งด้านของตลาดครับสู้กับเจ้ามือสู้กับสถาบันสู้กับเซียนแถมยังต้อง สู้กับตัวเองครับ อุปสรรคมีทั้งภายในและภายนอกครับที่เขาจะต้องเอาชนะหรือก้าวข้ามให้ได้ครับนะ ที่บอกว่านักเทรด 90% เป็นผู้แพ้เพราะผมเอาจากนี้นะผมอ้างอย่างนี้คือว่า นักเทรดเข้ามา 100% เนี่ยนะเข้ามาด้วยความฝันอยากรวยเร็วฮะ แล้วก็ 40% เนี่ย แพ้ภายในเพียงแค่1เดือนครับนะ ความแพ้ที่ว่าคือถอนตัวออกไปจากตลาดนะถอนตัวจากตลาดอาจจะ เสียขวัญก็ได้หรือเสียเงินก็ได้นะฮะแล้วก็ 80% เนี่ยจะออกไปภายใน2ปีครับนะทั้งเสียเงินและเสียขวัญฮะบางคนก็เสียเงินบางคนเสียขวัญฮะแล้วก็ ภายใน5ปีจากนั้นเนี่ยจะมีเหลือเพียงแค่ 7% ครับที่ยังคงซื้อขายขายครับที่ยังคงเทรดอยู่นะครับแล้วก็ จะมีเหลือเพียงแค่ 1% เท่านั้นที่เป็นผู้ชนะ เป็นผู้ที่มีอิสรภาพทางการเงินจากการเทรดนะครับ นี่เป็น ที่มาทำไมผมถึงบอกว่านักเทรด 99% เป็นผู้แพ้แพ้เพราะว่า เสียเงินครับ ถ้าไม่เสียเงินก็เสียขวัญครับถอนตัวไปนะฮะ ทีนี้มันมีภาพนี่ครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากคือ มันจะเป็นลักษณะของสิ่งที่เรียกว่าเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ขยายดูใหญ่ๆแล้วเนาะ เอาเดี๋ยว ปรับให้มันอยู่ข้างหน้าดิฮะ นี่ครับ นี่เป็นกราฟที่คุณสตีเฟนเนี่ยนะเขาเอามาลงในทวิตแกนะ แกตั้งชื่อว่าเป็น The Trader Learning Curve ครับนะฮะ เส้นโค้งการเรียนรู้ <laughs> หรือว่า ผมว่าคำว่า learning curve เนี่ยมันเป็นคำที่ดีนะ ถ้าอยากจะรู้จัก learning curve นะมันงานผมนี่เขียนถึงนะครับ เล่มนี้ฮะ เล่มศาสตร์และศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับ มีเล่มที่เหลือนั่นจะเป็นเล่มนี้เล่มนักเทรดฮีโร่นะครับที่พูดถึง learning curve ด้วยนะครับ ทำการศึกษาให้ดีครับเรื่องนี้ผมว่าสำคัญมากเลยนะ learning curve ก็จะเป็นช่วงนี้ ช่วงประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็น แบบไหน แบบนี้ฮะแบบนี้ ช่วงที่คุณต้อง เป็นช่วงเวลายากลำบากในการ สะสมความรู้และสร้างทักษะนะครับ มันใช้เวลาใช้เวลาความจริงต้องใช้เวลานะฮะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ฮะ คือเขาจะทำเป็นเส้นกราฟที่ แกน x เนี่ยแกนตั้งเนี่ยเป็นความสามารถครับซึ่ง ตั้งอยู่บน ความรู้ครับ know how ครับแล้วก็ประสบการณ์ครับนี่ฮะ แล้วก็เส้นแนวนอนเนี่ย แกน y เนี่ยเวลาครับปีนะฮะ เห็นได้ว่านะครับช่วงแรก learning curve ของนักเทรดนั้นจะมาเริ่มต้นจากนะฮะ ก็ตามปกตินะ ประสบการณ์น้อยความรู้น้อยแล้วก็ ยิ่งประสบการณ์มากความรู้ยิ่งมากตามนะครับแต่ว่าช่วงแรกนั้นก็บอกเนี่ยนะที่เขาชี้ตรงนั้นว่า นักเทรดมือใหม่ส่วนใหญ่นั้น ล้มเหลวเพราะว่าพวกเขาคิดว่า พวกเขา สำเร็จได้เพราะความสามารถเพราะทักษะครับ แต่แท้จริงแล้วพวกเขา มีแค่โชคครับ เพราะอะไรครับว่าในช่วงแรกนะบอกว่า ทุกความสำเร็จน่ะ มันมาจากโชคทั้งนั้นเลยครับสำหรับมือใหม่นะ ถ้าคุณสำเร็จโดยที่คุณประสบการณ์ก็ไม่มี เวลาก็เพิ่งเล่นได้ วันสองวันหรือเดือนสองเดือนสำเร็จเลยเนี่ย โชคครับ โชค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 นะครับ <laughs> โชค lucky ฮะ lucky ฮะเขาเรียกว่า beginner's luck ฮะ มันก็เป็นเรื่องที่ทำใจยอมรับได้ยากนะ เรื่องนี้ฮะว่า ฉันสำเร็จได้เพราะโชคสำหรับนักเทรดที่เข้ามาได้เดือน2เดือนแล้วก็ฟลุกกำไรมหาศาลเนี่ย ทำใจยากครับแต่ไม่เป็นไรครับก็ยอมรับไปก็ ถ้าคุณบอกว่าคุณเก่ง ก็ว่ากันไปครับนะ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการรักษา มุมมองแง่ดีเอาไว้นะฮะ มันจะมีเล่มหนึ่งคุณเคยอ่านหนังสือคุณต้องเคยอ่านแหละหนังสือที่ชื่อว่า Trading in the Zone นะโซนแห่งเทรดเดอร์เนี่ย เขาจะพูดถึงความกล้าบ้าบิ่นของมือใหม่ครับ เขาจะบอกว่า มือใหม่เนี่ยนะ จะมีความกล้าไม่กลัวครับ และเขาสามารถที่จะทำเงินได้ ก้อนใหญ่ได้ในช่วงแรกครับเพราะว่าเขากล้าเขาบ้าบิ่น มือใหม่กับ นักเทรดที่สำเร็จนั้น มันจะมี ช่วงเวลาหนึ่งที่ ขี่กันได้ครับ เพราะโชคครับโชคมือใหม่เนี่ยบางที อาจจะทำให้เขามีผลงานเนี่ยเอาชนะมือโปรได้ เอาชนะคนที่มีประสบการณ์และทักษะได้ครับบางช่วงเวลาครับเพราะว่าโชคเข้าข้าง แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปครับ ตั๋วแห่งโชคนั้นมันจะ หมดไปครับนะฮะ แล้วแหละพอเจอการขาดทุนฮะจำได้ไหมผมเคยทำคลิปไหนนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึง ทำคลิปเกี่ยวกับนี่นะฮะ พอเจอการขาดทุนแล้วนะครับ นะ เป็นความท้าทายละว่า เขาจะเอายังไง ส่วนใหญ่ครับนะฮะ 95% เนี่ย ยอมรับแล้วมีภาพหนึ่งที่นี่นะฮะ เห็นไหมครับว่า เข้ามาเพราะเนี่ยกำไรเพราะโชคช่วยแล้วคิดว่าฉันเก่งแล้วฉันรู้ทุกอย่างแล้วเนี่ย เป๊ะเลยครับนะกับ รูปนี้นะฮะเป๊ะเลยฮะเห็นไหมครับว่าเนี่ย เขามั่นใจครับ over confidence ว่าคิดว่ารู้มากที่สุดแล้วครับ แต่พอเจอการขาดทุน ครั้งหนึ่ง พยายามสู้แล้ว ไม่ได้ ยิ่งสู้ยิ่งเจ๊งครับยิ่งสู้ยิ่งพังเนี่ย จนถึงจุดต่ำสุดครับ เนี่ยตรงนี้ฮะ เขาจะถอยไปครับ มีตัวอย่างนะครับมีตัวอย่างที่ชัดเจนถ้าคุณอ่านหนังสือ Market Wizard นะครับคุณลองไปอ่านหรือไม่หนังสือ Momentum Master ก็ได้นะ ลองไปอ่านกรณีของพี่เดวิดไรอันนะฮะ คนเนี้ย เหมือนกันนะครับเข้ามาเนี่ยประสบการณ์ไม่มากประสบการณ์น้อย ความรู้ท่องจำเยอะเพราะว่าเขาไป ร่ำเรียนเขาไป ทำงาน ลงสนามจริงทำงานคู่กับ ปู่วิลเลียมโอนิลนะครับผู้จากไปล่าสุดเนี่ย เข้ามาเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ปีแรกเนี่ยพอร์ตโตเท่าตัวเลยครับโอ้โหมั่นใจครับ เพราะตอนนั้นตลาดขาขึ้นไง เข้าใจผิดนะ <laughs> แยกแยะระหว่างว่าเขา เขาพอร์ตเขาโตเพราะตลาดขาขึ้น กลับเข้าใจไปว่าเขาเก่งเพราะฝีมือครับ รวยเพราะตลาดขาขึ้นกับรวยเพราะฝีมือนี่ต่างกันเลยนะฮะ ตอนนี้ตลาดขาขึ้นนะใครๆก็รวยได้ครับแต่ว่า ถ้าคุณมีฝีมือคุณต้องรอดในช่วงตลาดขาลงครับ แต่พี่เดวิดไรอันนั้นไม่รู้ตัวครับ พอตลาดขาลงเนี่ย น่าจะเป็นช่วงที่ .com มันระเบิดนะครับ กำไร2เท่าตัวเนี่ยพอร์ตโต2เท่าตัวเนี่ย ดิ่งเลยครับดิ่ง ยิ่งสู้ ยิ่งเจ๊งครับยิ่งขาดทุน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 จนกระทั่งจุดๆนี้ฮะ หมดตัวครับหมดตัว โชคดีครับที่เขาเป็นคนที่ไม่ สูญเสียความศรัทธาในตัวเองครับ ด้วยความที่นะมันเป็นเขาเป็นทาสฮีโร่ทาสแท้ของฮีโร่นี่จะไม่ยอมแพ้อุปสรรคเขาจะมี เขาเรียกว่าเขาจะมีความสงสัย ว่าเอ๊ะทำไมฉันจึงพลาดวะเนี่ยมันเป็นความท้าทายอยากเอาชนะให้ได้ครับเนี่ยเป็นลักษณะของ ทาสแท้ฮีโร่เขาก็ พยายามที่จะ เรียนรู้จากความผิดพลาดครับแล้วก็ค่อยแก้ ยิ่งแก้ได้ก็กลับมาใหม่ได้แล้วก็พุ่งทะยานนะครับ จากนั้นเองเขาก็ ทำเงินได้อย่างมหาศาลจนได้รับการยกย่องเป็น Market Wizard ครับเนี่ย นี่เป็นประวัติ จริงครับที่มัน สอดคล้องกับทฤษฎีเหล่านี้ฮะอุ้ยอยู่ไหนไม่นะฮะ ทฤษฎีเหล่านี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย มือใหม่ส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวเพราะว่าเขากำไรแล้วเขาคิดว่าเขารู้ทุกอย่างแล้วปรากฏว่าจากนั้นเนี่ย พอเจอ อุปสรรคเจอการขาดทุนปั๊บเนี่ยเอาไม่อยู่ครับตอบสนองผิดครับก็เจ๊งไหมฮะ มีมากมายนะครับแล้วผมคิดว่าคนที่ติดตามงานผมเนี่ยนะ FC ไม่ว่าจะเป็น FC ของเซียวบุ๊กเองก็ตาม FC ของช่องเซียวนี่เองก็ตามครับ มีไม่น้อยครับที่ เคยเจอ beginner's luck ครับแล้วก็ ขาดทุนยับ จนถอนตัวถอดใจไปแล้ว แต่มีโอกาสกลับมาฟังครั้งหนึ่งแล้วก็ เริ่มนึกได้ว่าความจริงแล้วการพ่ายแพ้ ในครั้งนั้นมันไม่ใช่จุดจบนี่หว่ามันเป็นเพียงแค่ จุดเริ่มต้น ของหนังชีวิตนั่นเองฮะเขาจะกลับมาใหม่ผมมั่นใจว่ามีหลายคนนะที่เป็นอย่างนี้นะฮะ กลับมาที่กราฟนี่ใหม่นะเห็นไหมครับว่าช่วงแรกเนี่ยน่ะ สำเร็จได้มือใหม่นะโชคล้วนๆครับแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปครับความสำเร็จเขานั้นมันจะมีการแบบอะไรดี มีสัดส่วนของโชคกับทักษะที่มัน ขนาดโชคลดลงครับแต่ทักษะจะโตขึ้นเรื่อยๆครับเนี่ย โชคน้อยลงทักษะขนาดโชคน้อยลงขนาดทักษะโตขึ้นเรื่อยๆครับ ถึงจุดหนึ่งครับขนาดทักษะเนี่ยเริ่มใหญ่กว่าโชคแล้ว หมายความว่าเขาเนี่ยสามารถควบคุม ผลลัพธ์การเทรด ควบคุมความสำเร็จได้มากขึ้นไปเลยครับจนถึงจุดหนึ่งครับ ที่เป็นเรียกว่าเป็น stage ความสำเร็จนั้น เขาสำเร็จได้เพราะ โชคที่มันเป็นสัดส่วนผมตีความไม่ได้ ในช่วงกลางๆเนี่ย โชค 90% ทักษะ 10% ว่าช่วงท้ายเนี่ยคือ ทักษะ 90% โชค 10% เนี่ย คือเราไม่สามารถตัดโชคไว้ได้หรอกครับโชคมันต้องมีแล้วฮะต้องมีอยู่ ถ้าอ่านหนังสือ ที่ชื่อว่า Psychology of Money นะครับมันจะมีการพูดเรื่องโชคอยู่แล้วผมก็ได้แรงบันดาลใจมาเขียนเล่มแดงนี่เหมือนกันนะเอามาไอเดียมานะ คือโชคนั้นมันเป็นสิ่งที่ เราต้องตระหนักรู้เราต้องเจียมตัวครับเจียมตัวว่าจริงๆอ่ะ บ่อยครั้งที่เราได้กำไรนั้น เป็นเพราะโชคครับนะฮะ แต่นะฮะแต่ถ้าคุณอยู่ใน stage ของนักเทรดสำเร็จแล้วนั้นอ่ะ คุณจะสามารถ สร้างโชคได้เองครับนี่สำคัญเลยนะ สร้างโชคได้เองอันนี้ถ้าคุณเคยไป ติดตามทวีตพี่มาร์กนะแกบอกว่าอะไรครับหรือใครก็ตามที่สำเร็จครับว่า โชคเกิดจากการเตรียมตัวครับ โชคเกิดจากการเตรียมตัวและโอกาสที่มันมาเจอกันครับ นั่นแหละครับ การเตรียมตัวก็อะไรครับ ทักษะไง นี่ฮะนี่เป็นสิ่งที่ ทำให้นักเทรดสำเร็จทำไมคนสำเร็จยิ่งเทรดยิ่งสำเร็จ ทำไมคนรวย ยิ่งรวยครับทำไมคนจนยิ่งจนเนี่ยนี่เป็น key สำคัญเลย นี่เป็นความลับเบื้องหลังเนี่ยทำไมเพราะว่า คนสำเร็จนั้นเขามีทักษะ ในการสร้างโชคครับ ยิ่งขยันเท่าไหร่ ยิ่งเตรียมตัวมากเท่าไหร่ยิ่งทำการบ้านมากเท่าไหร่โชค ยิ่งถูกดึงดูดเข้ามาเขามากเท่านั้นครับเขาจะยิ่งทำเงินได้มากเท่านั้น นี่ครับ นี่เป็นประเด็นที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะสำหรับคนที่นักเทรดผู้มุ่งมั่นทั้งหลายที่ยังไม่ คนที่ตามผมแล้วกันผมว่านะคนส่วนใหญ่ที่ตามผมน่าจะมี ทัศนคติที่ค่อนข้างที่จะ แตกต่างจากส่วนใหญ่นะคือเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆอ่ะ เรามีศักยภาพมากพอที่จะสำเร็จได้ขอแค่ เรามีการลงทุนในทักษะลงทุนในประสบการณ์ให้เวลากับตัวเอง มีโอกาสแน่นอนนะ มีมุมมองเชิงบวกกับตัวเองครับผมมั่นใจนะ ทิ้งติดท้ายนึง มีคนถามนะว่าเอ๊ะ คนถามว่าสตีเว่นเนี่ยจากประสบการณ์คนเนี่ยมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะ เป็นนักเทรดที่ได้กำไรสม่ำเสมอบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ ลักษณะของการเทรดที่คุณทำนะ ประสบการณ์เนี่ย มันก็ต้องใช้ต่างกันนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนั้นมันก็ต้อง ใช้เวลาประมาณสักนะฮะ โดยส่วนใหญ่นะโดยส่วนใหญ่เนี่ยนักเทรดส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก 5-7 ปีครับ 5-7 ปี แต่นะฮะแต่ว่า โดยส่วนใหญ่ละ คนที่สำเร็จจริงๆนะจะใช้เวลา 5-7 ปีแต่ว่า คนที่ยังไม่สำเร็จนั้นมักจะคาดหวังตัวเองต้องสำเร็จไปสัก2ปีครับ2ปีนะ แต่ถ้าคุณไม่สำเร็จเนี่ยผมแนะนำว่าให้มอง10ปีซะประมาณนี้นะนี่เป็นมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมว่าดีนะ อย่างน้อยผมว่าข้อมูลนี้ได้ทำให้ท่านนะ มองเกมการเทรด ในแง่จริงมากขึ้นครับแล้วก็ ให้เวลา ตัวเองมากขึ้นอันหนึ่งแล้วก็ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะมากขึ้นเพราะว่า ถ้าคุณมีทักษะที่ดีพอนะ คุณจะ ดึงดูดเงินได้มากขึ้นแน่นอนครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ